เฮ้ยถือให้พี่เขาก็เดิน ไม่อะดิ อย่าเลย
ครับผม ครับวันนี้ครับก็มาร่วมงานครับผม
เอาไงคะ อะค่ะแฟนพันธุ์แท้เลยป่ะคะสไปเดอร์แมนพี่บอยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้ครับผมก็ทั้งสไปเดอร์แมนทั้งไอรอนแมนด้วยครับผมเพราะว่าเรื่องนี้สไปเดอร์ไอรอนแมนเหมือนจะเป็นพี่เลี้ยงให้สไปเดอร์แมนในภาคนี้
อืมอืม อ่า
Spider-Man Homecoming
อืมเรียกว่าตั้งตารอเลยไหมคะ
ก็ด้วยคือผมว่าเด็กผู้ชายอะเนอะแล้วก็คนไทยอะชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วนะเพราะว่ามันครบรสอะสนุกด้วยตลกด้วยแอคชั่นก็มันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างตัวละครสไปเดอร์แมนเป็นตัวละครที่แบบขวัญใจคนไทยอยู่แล้ว
อืม
เด็กๆโตขึ้นมาเราเจอ
เวลาโตมากับเขาด้วยโอเค
ใช่แล้วก็เราเล่นของเล่นด้วยอะไรเงี้ยยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลย
พี่บอยสะสมด้วยไหมคะ
เก็บครับทั้งไอรอนแมนทั้งสไปเดอร์แมนเลยเก็บหมดเลยครับ
อ่ะฝากฝากชวนหน่อยค่ะแฟนพันธุ์แท้
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับมาดูนะครับผมเอ่อ Spider-Man Homecoming เยอะๆเลยนะครับผมภาคนี้จะเป็นภาคที่เรียกว่าเปิดมิติใหม่ของ Spider-Man เลยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับทุกโรงภาพยนตร์จ้า
อ่าพี่บอยค่ะเห็นว่าล่าสุดไปออกรายการสามแซ่บแล้วโดนอะไรเผา
ครับผม
เคยตามจีบนางเอก
<laughs> จริงๆไม่ได้มีอะไรก็คือมันเป็นเรื่องแบบอดีตอดีตแหละแบบว่าก็แซวกันไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงมั่งไม่จริงมั่งแบบว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วตอน มันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมพี่
อย่าเล็ก <laughs> ไปถามอเล็กด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ
<laughs> เออเออเออเห็นบอกตอนนี้มีคนกำลังไปขุดเลยว่าสาวคนนี้เป็นใคร
ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแหละคือเวลาคือเวลาพี่ๆถามว่าผมแบบเออมีคุยกับใครหรือเปล่าถ้าช่วงไหนผมไม่ได้คุยผมก็บอกไม่ได้คุยถ้าช่วงแต่ผมก็บอกว่าเออบางช่วงก็มีคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างนะแต่ว่าพอคุยแล้วถ้าเกิดว่ายังแบบไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นอย่างอื่นเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรมาก
อืม
ตอนจีบไม่ติดเขาว่าไงคะ
<laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วพี่นานมากอะไรเงี้ยความจริงแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออคือมันความสัมพันธ์ก็จะเป็นเพื่อนกัน
อืม
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมีใครกล้าเทบอยด้วยหรอ
เป็นใคร
อ๋อผมก็ไม่ได้เป็นเทวดาอะไรที่ไหนครับ
นี้น้องใหม่ๆเข้ามานี่พี่บอยเตรียมเล็งก่อนเลย
โอ้ยน้องใหม่เข้าไปเขากลัวผมหมดแล้วฮะนี่ถ้าเขาดูสามแซ่บผมก็คงแบบจีบใครไม่ได้แล้วแหละ
จะเผาอะไร
มีอะไรก็รับผิดชอบด้วยนะ
อันนี้ไม่ไปเคลียร์กับอเล็กส่วนตัวอะไร
ไม่ไม่ก็วันนั้นเราก็มันก็เป็นธีมอะเนาะแบบว่าให้เพื่อนๆมานั่งเผากันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืมไปเผา
คือผู้ชายอยู่แล้วอะเราก็เต็มที่กันก็สนุกสนุกครับผม
อืม
กลัวคนจะมองเราเจ้าชู้ไหมคะ
อ๋อไม่อะคือ มันยังไงดีอะครับ ผู้ชายจีบผู้หญิงมันเป็นเรื่องปกติไม่งั้นมันจะเกิดเป็นแฟนกันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้อะไรอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะจะมีชาวเน็ตแบบว่าไปตามหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้เขาหยุดไหมคะ
อ๋อไม่มีมีเหรอ
ม
ไม่
ี
ไม่รู้หรอกนานมากแล้วจริงๆ ไม่หรอกครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะเรื่องการจีบกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ
อืม
ถ้าผู้ชายผู้หญิงไม่จีบกันก็คงเกิดมาเป็นแฟนกันไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้ถูกไหมมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
ทุกวันนี้ถูกใจใครบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
มีจีบมีขอไลน์ใครบ้างไหมคะ
อย่างเต้ยนะคะใช่ค่ะ
ไม่มีครับผม
อย่างกับสาวเต้ยเองที่เป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เต้ยอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเต้ยเขาขอไลน์ผมผมไม่ได้ไปขอไลน์เขา
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีกับเต้ยแล้วก็
พี่น้อง
ก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบแต่ว่าช่วงนี้พอละครจบไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าก็ยังคุยไลน์กันเหมือนเดิมก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็เป็นเพื่อน
อืม ไปทงไปทำ
ก็ทางก็มีบ้างอะเป็นกลุ่มๆกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะมี กลุ่มที่แบบเราอยู่ในกลุ่มแชทอะไรอย่างเงี้ยก็มีไปทำกลุ่มกัน
อืม
มีนัด
ขำๆสนุกสนุก
แต่เราก็ยังแกล้งเขาอยู่เสมอนะคะพี่
มีนัดเจอไหมครับนัดเจออะไร
เจอเต้ยเหรอฮะ
ใช่
ก็มีเจอบ้างนะแต่ว่าก็ ต่างคนต่างยุ่งครับผมว่าช่วงนี้เจอกันน้อยครับ
ล่าสุดเขาโดนหลอกโดนหลอกเพจหลอกให้ทำบุญเราทราบข่าว
เออ
อ๋อ
บ้างเปล่า
ใช่ครับคืออันนี้ก็ต้องความจริงแล้วก็ ก็อยากจะแบบว่าใครก็ตามที่ทำนะครับก็อยากให้หยุดดีกว่าเพราะว่าความจริงดาราโดนกันหลายคนผมก็เคยโดน
อืม
เรื่องแบบ Facebook ปลอมแล้วก็เอาไปแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขามีขอคำปรึกษาไหมคะ
เขามี
นะฮะ
เต้ยมีขอคำปรึกษาอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือเล่าให้ฟัง
ไม่ได้ไม่ได้ถามแค่เห็นเห็นที่เต้ยลงเฉยๆว่าแบบเออนี่ไม่ใช่เต้ยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ตัวจริงอ่ะอย่าไปเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีให้
คือมันก็เป็นการหาทางหาแบบช่องทางหาเงินที่แบบไม่ถูกแล้วก็เอาเรื่องทำบุญมาด้วยมันบาป
ตอนที่บอยโดนบอยจัดการไงบ้างคะ
ผมก็ไม่ทำไมผมก็แค่อยู่เฉยๆครับแล้วก็คือวันนั้นก็มีพี่นักข่าวมาถามครับเรื่อง Facebook ปลอมผมก็พูดไปตามสื่อว่าเฮ้ยผมไม่เล่น Facebook นะ
อืม
ถ้าใครก็ตามที่เห็นมี Facebook ชื่อผมเนี่ยไม่ใช่ผม
ก็คือก็ชี้แจงตามปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่แจ๊ค
เห็นว่าล่าสุดมีหมอดูดูดวงว่าเราดวงพุ่งธุรกิจ
หมอครับผม
แต่ว่าเรื่องความรักต้องปิดบังถ้าเปิดเมื่อไหร่คือต้องเลิก
นะฮะ คุณหมอพูดอย่างนี้ทำไมครับผม ก็ ก็ถ้าเกิดว่าเรื่องธุรกิจดีก็ดีครับ
อ่า
ส่วนเรื่องความรักเราก็ ก็ก็ยังไงก็ได้ก็
ปิดบังอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
มีอะไรปิดบังไหมคะ
อ๋อหมายถึงว่าเรื่องความรักผมปิดบังอยู่เหรอหมอบอกเหรอฮะ
เออ ใช่เพราะปิดปิดถ้าเปิดแล้วจะเลิกกันอะไรอย่างงี้
ไม่หรอกถ้าเกิดว่าเขาเป็นหมอดูจริงๆเนี่ยเขาต้องรู้ว่าผมปิดเรื่องอะไรใช่ไหม
เออ
เขาไม่รู้หรอกผมบอก <laughs> ไม่มี ไม่มีครับผม
แล้วทุกวันนี้เราปิดอยู่ไหมคะจริงๆเรามีไหม
ไม่มีครับคือความจริงผมก็ไม่ได้เป็นพวกปิดอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผมก็พูดตรง
เห็นหมอดูบอกว่าต้องเป็นสาวนอกวงการค่ะพี่
ๆอ๋อ หมายถึงว่าเราต้องไปจีบสาวนอกวงการ
ต้องมีเออมีไหมคะ
ไม่มีหมายถึงว่าก็อยากมีแต่ไม่มี
อืมไม่หลุด เกลียดการมายิ้ม
ไม่ผมผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ ผมเคยคิดว่าผมอยากมีแฟนเป็นคนนอกวงการเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนในวงการอ่ะมันเป็นคนที่ไม่มีเวลาแล้วถ้าเกิดว่าคนในวงการคบกันเองมันยิ่งไม่มีเวลาเข้าไปใหญ่
อ่า อืม
แต่ว่าไปๆมาๆผมก็ไม่ค่อยเจอคนนอกวงการเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็จะในหรือนอกก็ถ้าเกิดว่า
อืม